สวัสดีค่ะ ทีมงานเกม9 หยินนะคะ วันนี้ก็เป็นกับคอนเทนต์ที่ทางผู้เล่นขอมานะคะ นั่นก็คือช่วยทำ quest ทั้งหมดในสำนัก ทวนอสูรเทวะให้ดูหน่อยนะคะ ก็อันนี้ก็คือผู้เล่นอาจจะเป็นคำขอของผู้เล่นใหม่นะคะ ก็ขอมาก็จัดให้นะคะ ก็คือเดี๋ยววันนี้ทีมงานก็จะมาเริ่มกับ NPC อู่เซียงนะคะ ทูตฝึกฝนสุดโหดนะคะ ที่พิกัด-24 58นะคะ โอเค รายละเอียดของ quest นะคะ เขาจะให้เราใช้ปืนใหญ่สังหารนักสังหารลึกลับ รวบรวมป้ายคาดเอวนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกิจกรรมกันเลยแล้วกันนะคะ อุ๊ปส์ อ้อ กิจกรรมนี้เราจะต้องคอยหลบไอ้พวกนี้ไปเรื่อยๆก่อนนะคะ แล้วเมื่อถึงระยะเวลาที่กำหนดนะคะ มันจะมีปืนใหญ่ และก็พิกัดของ monster โผล่ออกมานะคะ เดี๋ยว ทีมงานหาที่หลบก่อน ซึ่งทีมงานก็สืบเสาะมาแล้วนะคะ ว่าการหลบในที่สูงนะคะ มันจะช่วยเราได้ และทีนี้ผู้เล่นคนไหนนะคะ ที่สงสัยว่า อ้าว ทีมงานแล้วถ้าเกิดว่าใครไม่มีวิชาตัวเบาขั้นสูงล่ะทำยังไงนะคะ เอื้อ ขึ้นไปหลบบนนู้นค่ะ มันใช้ไต่กำแพงได้นะคะ เดี๋ยว แอบก่อน จะโดนปะวะ ชวาบ อุ๊ปส์ ลุ้นกันนะคะ ว่าจะโดนไหม โดนนะ โอเค เอื้อ เดี๋ยวเราต้องหาที่ใหม่ ทีมงานว่าบนเนี้ยไม่น่าโดน บนเนี้ย โอเค โดนปะวะ ไม่น่านะ โอเค easy ไม่น่าโดนนะคะ มันหลบตรงนี้ คือเราจะต้องรอเวลานะคะ แล้วเดี๋ยวมันจะมีพิกัดของ monster ออกมานะคะ รวมไปถึง ปืนใหญ่ที่เราจะใช้กำราบ monster นะคะ เรามานั่งรอไปด้วยกัน ว้าว มัน 20 นาทีป่ะตอนแรก ตอนนี้ผ่านมากี่นาทีแล้ววะ โอเคค่ะ ตอนนี้ผ่านมาประมาณ 3 นาทีนะคะ มันก็จะมีพิกัดบอกนะคะว่า monster อยู่ตรงไหน ซึ่งมันก็จะอยู่ตรงลานนี้แหละ แล้วก็พร้อมกับปืนใหญ่ที่เกิดตรงนี้นะคะ เกิดตรง เนี่ย เกิดตรงกลางเนี่ย เห็นไหม และตอนนี้ลูกไฟที่หล่นใส่หัวเราก็หายไปแล้วนะคะ วิธีการเล่นปืนใหญ่นะคะ ให้กดที่ปืนใหญ่แล้วมันจะเข้าสู่ skill แล้วก็จะเห็นไหมคะว่ามันจะมี target สีฟ้าตรงนี้นะคะ ให้เรา ยิงไปนะคะ เฮ้ย โห มันไม่ใช่ว่ามันจะหมุนไปได้ครบนะคะ มัน เดี๋ยว โอเค เดี๋ยวเราไปตามเก็บป้ายคาดเอวกันก่อนนะ เอาไม่โดนเหรอเนี่ย ให้กดปิดตรงนี้นะคะ เพื่อออกจากการใช้ปืนใหญ่ แล้วก็ วิ่งมาที่ศพนะคะ เพื่อทำการไล่เก็บป้ายคาดเอว monster พวกนี้จะไม่โจมตีเราก่อนนะคะ อย่าบอกนะว่ามันไม่รวมกองอะ บ้าบอ ใช้ 15 อันเลยนะ โอเค เก็บ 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 เหมือนว่าศพจะไม่หายนะคะ จนกว่าเราจะเก็บป้ายทั้งหมด คือจนกว่าเราจะเก็บป้ายจากตัวศพนะ เราไม่สามารถใช้ skill ปกติกับพวกเขาได้นะคะ จะต้องใช้เป็นปืนใหญ่สังหารเท่านั้นเนาะ เก็บหมดแล้วเนาะ เก็บเสร็จก็มายิงต่อ ทำไมมันคลิกขวาไม่ค่อยได้วะ โอเค 12 แล้ว เมื่อเราเก็บครบ 15 อันนะคะ ระบบก็จะส่งเราออกทันทีนะคะ เราไม่สามารถแบบเก็บ มาทีเดียว 70 อันเพื่อส่ง quest วันต่อไปได้นะคะ เราจะสามารถเก็บได้วันละ 15 15 15 เท่านั้นเนาะ โอเค มาส่ง quest กัน ฝึกฝนสุดโหดนะคะ แล้วก็ฝึกฝนสุดโหดเสร็จสิ้นแล้ว แล้วเราก็จะได้รับกล่องรางวัลฝึกฝนสุดโหดมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าภายในกล่องนะคะ จะได้อะไรเนาะ โอ้ได้ของเยอะเลย อะไรบ้างวะเนี่ย ได้อันนี้มานะคะ ป้ายคำสั่งดาบเงินนะคะ เอาไว้แลกของใช่ไหม แล้วก็เป็นค่าชื่อเสียงของทวนอสูรเทวะนะคะ โอเคค่ะ อันนี้ก็เป็นการฝึกฝนสุดโหดของ ทวนอสูรเทวะนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าทีมงานก็จะพาไปดู quest อื่นกันละกันเนาะ วันนี้ทีมงานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ